เรียนท่านอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ท่านรองศาสตราจารย์สมชายวงศ์เกษมประธานในพิธีที่เคารพอย่างสูง กระผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุรวาททองบุ คณบดีคณะครุศาสตร์ ในนามของคณะผู้ดำเนินการประชุมสัมมนา ครูพี่เลี้ยง ใครขอขอบพระคุณท่านที่ได้เสียสละอันมีค่ามาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ และกับผมใครขออนุญาตรายงานความเป็นมา ในการประชุมสัมมนา ดังต่อไปนี้ ตามที่พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้กำหนดให้วิชาชีพครูเป็นวิชาชีพควบคุม โดยมีครุสภาเป็นวิชาสภาวิชาชีพมีหน้าที่กำหนดมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพ กำกับดูแลปฏิบัติตามมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณของวิชาชีพ และครุสภา ได้มีการออกข้อบังคับว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพขึ้นใหม่ เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รวมทั้งมีการประกาศเรื่องการรับรองปริญญาและประกาศนียบัตร เพื่อขอรับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ ซึ่งได้ประกาศเมื่อวันที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ ส่งผลให้มหาวิทยาลัย จะต้องพัฒนากระบวนการผลิตครูให้มีความเข้มข้นขึ้น กอบกับนโยบายการผลิตครูของมหาลัยที่จะยกระดับคุณภาพการผลิตให้อยู่ลำดับต้นๆของประเทศ รวมทั้งคณะครุศาสตร์ได้กำหนดวิสัยทัศน์ไว้ที่จะให้มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามเป็นต้นแบบของการปฏิรูปการผลิตครูของประเทศ คณะครุศาสตร์ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการผลิตครูได้ดำเนินการปฏิรูปในทุกด้านอย่างยิ่งยวดตลอดปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นต้นมา การปฏิรูปต่างๆ อาทิเช่น การพัฒนาปรับปรุงหลักสูตรให้ทันสมัยได้มาตรฐานใหม่ ตามมาตรฐานใหม่ของครุสภา ปรับปรุงระบบการคัดเลือกผู้เรียน พัฒนาคณาจารย์ทุกรูปแบบ และปฏิรูปการเรียนรู้ และนำระบบหอพักเข้ามาในการบ่มเพาะคุณลักษณะของความเป็นครู พัฒนาระบบการประเมินผลและการประกันคุณภาพ และที่สำคัญอย่างยิ่งได้มีการพัฒนาระบบ การฝึกปฏิบัติการสอนขึ้นใหม่ จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้อง สร้างความเข้าใจกับโรงเรียนเครือข่าย และครูพี่เลี้ยงซึ่งจะเริ่มใช้ ใหม่ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ เพื่อทำให้การปฏิรูปการผลิตครู เป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพจึงได้จัดอบรมเชิงปฏิบัติการเทคนิคและทักษะการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนร่วมพัฒนาวิชาชีพครู ขึ้นครั้งนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ สร้างความเข้าใจอันดีระหว่างครูพี่เลี้ยงกับมหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคามในการร่วมกันผลิตนักศึกษาที่จะ เข้าสู่วิชาชีพให้ทันต่อยุคการปฏิรูปการศึกษาในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อสร้างความเข้าใจอันดีในการปฏิบัติงานที่จะสอดประสานให้การทำงานราบรื่นเรียบร้อยและประสบความสำเร็จภายใต้ความเสมอภาค และเพื่อแสวงหาวิธีการทำงานที่จะทำให้การทำงานงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพและเกิดความก้าวหน้า ของการปฏิบัติหน้าที่ของแต่ละฝ่าย กิจกรรมวันนี้ประกอบด้วย การบรรยายอภิปรายตอบข้อซักถาม พบอาจารย์ประจำสาขาของครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม มีกำหนดการอบรมจำนวนสองวัน การ ดำเนินงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือด้วยดีจากโรงเรียนเครือข่ายตลอดทั้งฝ่ายต่างๆในมหาวิทยาลัยเป็นอย่างดีสมควรได้รับความขอบคุณจากท่านประธาน ผู้เข้ารับการ อบรมในวันนี้ประกอบด้วยครูในโรงเรียนเครือข่ายในเขต กาฬจังหวัดกาฬสินธุ์ขอนแก่น ร้อยเอ็ดและมหาสารคาม ในบัดนี้ได้เวลาเป็นมงคล กระผมใคร่ขอเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดการประชุมสัมมนา และบรรยายพิเศษตามสมควร ครับ
ครับท่านคณบดีคณะครุศาสตร์ ท่าน รองคณบดี ท่านประธานสาขา คณาจารย์ คุณครู พี่เลี้ยง และคุณครูที่ สนใจเข้ารับการอบรมเชิงปฏิบัติการ ในครั้งนี้ที่เคารพรักทุกท่านครับ ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ ได้มาเป็นประธานใน พิธีเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิคและทักษะการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ครูพี่เลี้ยงใน โรงเรียนร่วมพัฒนาวิชาชีพครูในครั้งนี้ มองลงไปข้างล่างแล้วก็ ยินดีและภูมิใจมากนะครับ เห็น ลูกศิษย์ลูกหา ซึ่งเป็นศิษย์เก่าของมหาวิทยาลัย เห็นคุณครูที่เคยร่วมงานกันในโรงเรียนฝึกสอน นะครับ ได้ มาร่วม อบรมในครั้งนี้ ทั้ง จังหวัดมหาสารคามของเรา จังหวัดขอนแก่น จังหวัดร้อยเอ็ด และจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ความจริง มหาวิทยาลัยของเรานั้นก็มี นักศึกษาที่มาเรียนจากทั้งสี่จังหวัดนี้นะครับ มาโดยตลอด ก็เรียนพวกเราด้วยความภาคภูมิใจนะครับ ว่ามหาวิทยาลัยของเรานี้ก็ พัฒนามา ถึงปีนี้ก็จะย่างเข้าสู่ปีที่ เก้าสิบ นะครับ เราตั้งขึ้นมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับ ในบริเวณ วิทยาลัยเทคนิคในปัจจุบัน แล้วเราก็ ย้ายมาอยู่บริเวณ นี้ที่เรียกว่าโคกอีดอยนะครับ เมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม นะครับ แล้วก็วิวัฒนาการเรื่อยมาเป็นโรงเรียนฝึกครู วิทยาลัยครู สถาบันราชภัฏและเป็นมหาวิทยาลัย ราชภัฏเมื่อปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ก็จะครบ สิบ ปีนะครับ ของการเป็นมหาวิทยาลัย เราก็สอนตั้งแต่อนุบาล นะครับ ประถมศึกษา มัธยมศึกษา ปริญญาตรี ปริญญาโท ปริญญาเอกนะครับ ปริญญาเอกเราก็มีหลายสาขา ปริญญาโทก็มีหลายสาขา ก็ถือว่าเป็นมหาวิทยาลัย ที่มีคณะครุศาสตร์นะครับ ที่ มีสาขาวิชาที่พร้อมที่จะให้บริการทางวิชาการ กับ คุณครูได้อย่าง พร้อมนะครับ ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็น สาขาการบริหารการศึกษา การวิจัยประเมินผล คณิตศาสตร์ศึกษา หลักสูตรการสอนนะครับ ก็มีเยอะรวมทั้ง ในทางรัฐศาสตร์ ดุษฎีบัณฑิต รัฐประศาสนศาสตร์นะครับ บริหารธุรกิจ แล้วก็มีสาขาวิชาในเชิงที่เป็นนวัตกรรมและการพัฒนา เช่น นวัตกรรมเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ในการพัฒนาภูมิภาค นะครับ หลายสาขาวิชา ทางวิทยาศาสตร์ก็มีทางเคมีทางวิทยาศาสตร์ศึกษานะครับ แล้วก็มีทางวิศวกรรมศาสตร์ด้วยนะครับ ทั้งระดับปริญญาตรีปริญญาโท แล้วก็ระดับปริญญาเอกนะครับ ก็เรียนถึงความก้าวหน้าทางวิชาการของมหาวิทยาลัยของเรานะครับ ที่ภาคภูมิใจมากก็คือท่านทั้งหลายที่นั่งในห้องประชุมแห่งนี้ ก็คือบุคคลตัวอย่างเป็นคุณครูต้นแบบนะครับ เป็นผู้บริหารต้นแบบนะครับ หลายท่านก็เป็น ตำแหน่งผู้บริหารเป็นรองผู้อำนวยการผู้อำนวยการด้วยนะครับ ที่มาร่วมในครั้งนี้นะครับ ผู้บริหารนั้นมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วไปชุดใหญ่นะครับ มาหนึ่งวัน ทีมคุณครูพี่เลี้ยงนี่มาสองวันนะครับ เหตุผลความจำเป็นที่จะต้องเรียนเชิญท่านมานั้นก็เพราะเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับ อย่างที่ท่านคณบดีคณะครุศาสตร์ได้นำเรียนแล้วว่า เราได้มีการปฏิรูปการศึกษา แล้วเราที่สำคัญที่สุดก็คือมีการปฏิรูปในการผลิตและพัฒนาครู มหาวิทยาลัยของเรานั้นตามพระราชบัญญัตินั้นเขียนไว้ชัดเจนต่างกับมหาวิทยาลัยโดยทั่วไปก็คือ เรามีหน้าที่ผลิต และพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ฉะนั้นการมาพบปะกันในครั้งนี้ก็คือการทำหน้าที่ของเราก็คือของมหาวิทยาลัยกับของท่านทั้งหลายนะครับ ที่จะทำหน้าที่บทบาทสำคัญในการปฏิรูปการศึกษาของชาติ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปฏิรูปครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับ ผมเรียนว่าเมื่อเรามีการปฏิรูปการศึกษา เราก็มีการปฏิรูปในการผลิตและพัฒนาครูนะครับ และถือว่าครูคือปัจจัยชี้ขาด ถึงความสำเร็จในการปฏิรูปการศึกษา ท่านทั้งหลายเป็นคนที่สำคัญเป็นอย่างยิ่ง จริงๆในสถานศึกษาก็มีผู้บริหาร ผู้บริหารนี่สมัยใหม่ก็เป็นผู้จัดการเป็นผู้ประสานงาน แต่คนที่สำคัญที่สุดก็คือท่านทั้งหลายที่นั่งอยู่ในห้องประชุมแห่งนี้แหละครับ ก็คือคุณครูนะครับ คุณครูพี่เลี้ยงที่เป็นต้นแบบที่มีประสบการณ์ในการทำงานมาแล้วอย่างโชคโชนนะครับ เอ่อ เราก็จะส่งนักศึกษาซึ่งเป็นนักศึกษา ไปปฏิบัติการสอนหนึ่งปีเต็มนะครับ เพราะว่าใน การผลิตครูนั้นก็มีผลการศึกษาวิจัยชัดเจนแล้วว่าการผลิตครูสี่ปีนั้นไม่พอ การฝึกสอน หรือปฏิบัติการสอนเพียงหนึ่งภาคเรียนก็ไม่พอ ก็ควรจะ สักหนึ่งปีเต็มนะครับ นอกจากนั้นในระหว่างที่ศึกษาอยู่สี่ปีก็ได้ไปสัมผัสโรงเรียนตลอดเวลานะครับ ตั้งแต่ไปศึกษาสังเกต การมีส่วนร่วมแล้วก็มีการทดลองสอนนะครับ แล้วก็ปีสุดท้ายก็เป็นการปฏิบัติการสอน ในแต่ละวิชาที่อาจารย์จัดการเรียนการสอน ก็จะส่งนักศึกษาไปที่โรงเรียนนะครับ ไปหาประสบการณ์ พร้อมๆกับการเรียนภาคทฤษฎี โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรามีโรงเรียนสาธิต ก็จะต้องใช้โรงเรียนสาธิตนี้ให้เกิดประโยชน์ สูงสุดประโยชน์มากที่สุด เหมือนการผลิตแพทย์นะครับ ซึ่งเขามีโรงพยาบาลอยู่ในมหาวิทยาลัย ของเราก็มีโรงเรียนสาธิต และโรงเรียนสาธิตของเราก็มีทั้งสามระดับนะครับ ตั้งแต่ระดับ อนุบาลระดับประถมศึกษาจนถึงระดับมัธยมศึกษานะครับ ก็เป็น สถานที่ฝึกงานให้กับนักศึกษาเป็นอย่างดีนะครับ ในส่วนนี้ แล้วก็อยากจะเรียนพวกเรานะครับว่าเมื่อนักศึกษา ไปอยู่ที่โรงเรียนของท่าน ท่านอาจจะหนักหน่อยในระยะแรกก็คือจะต้องถ่ายทอดประสบการณ์ความรู้ต่างๆ ชี้แนะให้น้องเขานะ น้องเขาก็มีส่วนหนึ่ง มีแต่ เรียนจากทฤษฎีจากมหาวิทยาลัยเหมือนระลึกถึงพวกเรานะครับ ตอนที่เราเป็นนักเรียนฝึกหัดครู เราเรียนในมหาวิทยาลัยพอไปถึงโรงเรียนเราก็ทำอะไรไม่ค่อยจะเป็นเท่าไหร่นะครับ แต่อย่างไรก็ตามเราก็ได้มีการเตรียมความพร้อมที่ ในมหาวิทยาลัยแล้วในระดับหนึ่ง แต่ก็ยังไม่เพียงพอนะครับ ก็จะต้องขอความกรุณาจากท่านทั้งหลายช่วยดูแลน้องๆด้วยนะครับ ในส่วนนี้ และเชื่อมั่นว่าเมื่อเราถ่ายทอดวิทยายุทธให้ผสมผสานกับความรู้ที่นักศึกษาเขามีในมหาวิทยาลัยก็สามารถจะเดินหน้าปฏิรูปการเรียนการสอนซึ่งเป็นหัวใจที่สำคัญในการปฏิรูปการศึกษาของชาติได้ ผมขอเป็นกำลังใจแล้วก็ยินดีสนับสนุนทุกเรื่องนะครับ ก็เรียนอย่างนี้ว่าถ้าคิดอยากจะทำอะไรแล้วเกิดความขัดข้องมีปัญหาอะไรยังไงอย่าลืมนะครับ นอกจากท่านทั้งหลายมีเพื่อนมีผู้บริหารที่ดูแลท่านอยู่แล้วก็นึกถึงมหาวิทยาลัยนะครับ นึกถึงครูบาอาจารย์ที่นี่ นึกถึงอธิการ นึกถึงคณบดีคณะครุศาสตร์ นึกถึงท่านประธานสาขา นึกถึงคณาจารย์ นึกถึงตึกรามบ้านช่องทั้งหลายที่มีอยู่นะครับ ก็มาใช้ได้นะในโอกาสต่างๆ ก็หวังว่าการศึกษาของชาติก็จะเจริญก้าวหน้าต่อไปนะครับผมขอขอบคุณพวกเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ และขอต้อนรับพวกเราด้วยความยินดียิ่ง แล้วก็ขอฝากลูกศิษย์ไว้ในการดูแลของท่าน ขอให้ท่านเป็นต้นแบบนะครับ ของ รุ่นน้องๆที่ไปฝึกประสบการณ์ร่วมกับท่านนะครับ ไป ปฏิบัติการสอนในโรงเรียนของท่านนะครับ ขอบคุณทุกฝ่ายที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการ จัดโครงการอบรมในครั้งนี้นะครับบัดนี้ได้เวลาที่เป็นมงคลแล้วนะครับ กระผมขอเปิดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ เทคนิคและทักษะการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สำหรับคุณครูพี่เลี้ยงในโรงเรียนร่วมพัฒนาวิชาชีพครูณ บัดนี้ครับ ขอบคุณครับ